สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนกันยายนดังนี้ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบหน้ากากอนามัยให้ประชาชนจังหวัดพิจิตร 2,880 กล่องป้องกันโควิด -19 ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีพร้อมด้วยนายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมให้กำลังใจทีมเจ้าหน้าที่ในการออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซิโนฟาร์มแก่ผู้ต้องขังณเรือนจำจังหวัดพิจิตรหวังลดความรุนแรงของความเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโควิด -19 มูลนิธิขุนพุ่มมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพิจิตร101 ทุนรวมทั้งสิ้น 505,000 บาท บุคคลสำคัญเข้าพื้นที่พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1และคณะสมาชิกวุฒิสภาติดตามความคืบหน้าการบริหารจัดการน้ำปัญหาที่ดินทำกินและรับฟังความคิดเห็นประชาชนตามโครงการสวพบประชาชนที่อำเภอโพธิ์ทะเลและบึงสีไฟอำเภอเมืองพิจิตรคณะสวชื่นชมการพัฒนาพื้นที่บึงสีไฟมีความคืบหน้าการบริหารจัดการน้ำในความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้กักเก็บน้ำได้เต็มประสิทธิภาพและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตร สถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดพิจิตรเริ่มคลี่คลายหลายพื้นที่เข้าสู่สภาวะปกติแต่พร้อมเตรียมรับมือหากมีฝนตกหนักนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที ด้านผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรชวนประชาชนติดตามสถานการณ์น้ำแบบเรียลไทม์ผ่านเว็บไซต์โครงการชลประทานพิจิตรเผยไม่ห่วงจุดน้ำท่วมซ้ำซากตำบลรังนกอำเภอสามงามและตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรเพราะเป็นทุ่งรับน้ำปกติชาวบ้านมีวิถีชีวิตปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่อยอดอาชีพจับปลาสร้างรายได้ที่ดีในช่วงน้ำท่วมหากประตูระบายน้ำอำเภอสามงามและอำเภอโพธิ์ประทับช้างแล้วเสร็จจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างพิจิตรเมืองยิ้มผู้ว่าพิจิตรนำหน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยอำเภอสามงามพร้อมสั่งการให้อำเภอและองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าฟื้นฟูสร้างที่อยู่อาศัยใหม่อย่างเร่งด่วน ผู้ว่าพิจิตรมอบเอกสารสิทธิสปก 4-01 แก่เกษตรกรและคิกออฟโครงการแจกกล้าฟ้าทลายโจรล้านต้นแก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินพร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมประชุมสรุปผลการติดตามมาตรการป้องกันการทุจริตโดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรเข้มงวดมาตรการป้องกันการทุจริตด้านทรัพยากรสาธารณะและการจัดระเบียบพื้นที่สาธารณะตลาดชุมชนในพื้นที่ต่างๆนายชูศักดิ์ชุนเกาะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเขาทรายหมู่ที่ 12 ตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรอปท.ใส่ใจให้บริการวัคซีนแก่ประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร Kick Off ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มกลุ่มครูและบุคลากรทางการศึกษา มีบริการน้ำดื่ม กระเป๋าผ้าลดโลกร้อน และพิซซ่าแจกฟรีแก่ผู้มารับบริการ เทศบาลเมืองตะพานหินเดินหน้าฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มแก่ประชาชนในเขตเทศบาลต่อเนื่อง 6 สัปดาห์ เป้าหมาย 4,367 คน ข้อมูลภาพรวมณวันที่ 18 กันยายน 2564 จังหวัดพิจิตรมีผู้ได้รับวัคซีนแล้ว 200,518 คน แบ่งเป็นเข็มที่ 1 125,612 คน เข็มที่ 2 70,425 คน และเข็มที่ 3 4,481 คน มติคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรล่าสุดสำหรับผู้เดินทางเข้าจังหวัดพิจิตรต้องฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ไม่น้อยกว่า 2 สัปดาห์ พร้อมแสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม เดินทางเข้าพิจิตรไม่ต้องกักตัว มีผลตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2564 เป็นต้นไป และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนกันยายน 2564